ถึงน้ำตกร้อนครับ ทางเข้าเมื่อกี้เราจอดรถฝั่งนู้น แล้วก็เดินมานี้ เดี๋ยวต้องเดินไปข้างในครับ เพื่อที่จะ ไปบริเวณน้ำตกร้อนกัน เข้ามาเดินประมาณสามร้อยเมตร แล้วก็ ไม่รู้มีความสุขยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน
มันเป็นเยื่อมันลกไฟกันมันเป็นเยื่อมันลกไฟกัน
โอ้นี่มีนักท่องเที่ยวมาด้วย
มันเป็นผลไม้แปลกมากแล้วไม่ใช่มีใครเคยเห็นนี่
มันไม่แปลกแต่เราไม่รู้จัก
โอ้นี่เขาว่ายน้ำได้ด้วยนั่นเนี่ย โอ้ดูว่ายน้ำได้ด้วย
อ๋อเหรอ
นั่นแหละเขาดูกินน้ำที่เม็ดมันเปรี้ยวๆหวานๆ
แล้วดูดิมันเหมือนอ๋อเห็น
เออมันเหมือน
อ่ามังคุดป่าครับมังคุดป่า
ไหมขอบคุณค่ะคุณ คุณป้าเขาบอก
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไป
เอานี่เดินเข้าทางนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่มันเป็นทางเดินแขกว่าไม่จริง
น้อง มันเหมือนต้นมังคุด แต่ว่ามันไม่มีเนื้อมันเป็นมันหลกไฟเองข้าง
อือฮึ
มังคุดป่ามังคุดป่า
ในเลย มันดูน้อยๆบอกเปรี้ยวๆนะหวะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาถึงแล้วครับ สระน้ำร้อน ของท่อม โอ้ดูบรรยากาศแล้วน่าเล่นน่าดูเลยครับ จะไปแอบดูตรงสระนี่ก่อนนี่เป็นยังไงบ้าง ว้าว สระร้อนๆน้ำร้อนมากไหมไม่รู้นะ อ๋อก็ร้อนจะได้กำลังดี ทดสอบแล้วครับด้วยใช้เท้า ทนได้ทนได้ ลานใหญ่สวยสะอาดมาก โอ้เยี่ยมครับที่นี่ถือว่าดีมากเลย น้ำตกร้อน ฮอตสปริง มีบ่อใหญ่ แล้วก็บ่อเล็กๆให้เด็กว่ายน้ำ อ๋อมีห้องน้ำข้างในด้วย มีห้องน้ำด้านในด้วยครับ ห้องน้ำอยู่ไปด้านหลัง บ่อสปา น้ำตก ร้อน ทางเข้าน้ำตกร้อนอีกสองร้อยแปดสิบเมตร อีกสองร้อยแปดสิบเมตรน้ำตกร้อนอยู่ไหนสองร้อยแปดสิบเมตร
ฝรั่งชาติ
โอ้ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆไปเลย
ไปค่ะ เราต้องไปเล่นโซนน้ำตกเท่านั้นค่ะ ตรงนั้นมันอันตรายเกินไป
ว้าว แล้วตรงนั้นตรงนั้นที่มันบ่อนู้นก็น้ำร้อนนะเมื่อกี้
ตรงนั้นน้ำร้อนค่ะ ตรงนั้นน้ำร้อน
แต่ก็ทนได้นะ
ไม่ได้ร้อนมากเหมือนที่ระนองนะ
เออ ใช่
แต่ตรงนี้คือสบายแล้วโอเค
โอ้ยดูบรรยากาศทุกคนครับมา เป็นบ้างเจมี่ประทับใจไหมคิดว่า
จะมีการที่
ร้อน
ร้อน พูดแบบภาษาคแมรเขารู้ได้ว่าเราเป็นคแมร
ตัวที่ใจเลย
ประตรันตรันไตร
เราจะเดินลาดไปทำที่อะไรมาเนี่ย
ของกินมาข้างในนี้สะอาดมากเลยพี่จุงเมื่อก่อนก็ของกินเข้ามาได้
เออ นี่นี่นี่ผมมาครั้งแรกแล้วนี่รู้ไหม
ฮะ
ถือว่าโอเคนะครั้งแรกผมมาครั้งแรกแล้วเนี่ย
ก็มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยังปรับปรุงอยู่ตรงนั้นยังไม่มีนะบ่อสปายังไม่มี
โอ้ เรามาครั้งแรกสุดของที่นี่นะครับน้ำตกร้อน
คนจะอีตายตรงนี้
เราต้องเล่นตรงไหนกันไปอ้อม
ฮะ
เอาเราต้องมาแบ่งกันตรงไหนกันด้วยไง
ใช่เราก็ต้องหาที่นั่งตรงที่เป็นใต้ร่มไม้เนี่ยค่ะ
ไอ้มุมมุมนี่เหรอ
ใช่มันจะโอเคมาก
ไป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 
เป็นยังไง
ว้าว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศน้ำตกร้อนของจริงกันนะครับ
เก้าอี้วางของได้
เออโอ้ อ๋อเป็นลำธารด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย
แต่จะลงไปกระโดดใช่ไหม
โอ้โห ลอยเว้ยลอยเว้ย
ตรงนี้วิวสวยมากเลยพี่จอน
ลอยเว้ย เอออยู่สวยจริงๆ
นะวิวสวย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ น้ำตกร้อน เท่มากเลย
นี่เราพอได้ดู
น้ำตก ตรงนี้ไฮตรงนี้คือไฮไลท์ตรงนี้แน่นอนเลย
ใช่แต่นี่คือน้ำร้อนนะ
ไหนน้ำร้อน
ร้อนเหรอ
ก็เห็นกลมมากเลยอะ
ไหนน้ำร้อน
มันน่าจะไหลมันมันมากลาง
ลอยไว้แล้วลอยลอย
เอ็งเอ็งโอ้ยตรงนี้บรรยากาศนะ
โอ้โหลอยเองเลย
ไอ้ใหญ่ยินนี่ในสไลด์ได้เลยหกเลย
ไม่รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องไม่เรื่องแต่ว่าดูน่าจะลงไปยากนะเห็นคนอื่นเขาไม่ลงกันนะออกมา
เอ อ
ร้อนลอยน่าดูเลยสงสัย ไอ้ปูเคยมาอย่างเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะ
โอ้ครั้งแรกเลยครับเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
โอ้โห
เคยแต่ตามมรกตที่นี่ยังไม่เคยมา
โอ้นี่ก็เหมือนสระมรกตนะนี่เขียวปีเลยเว้ย
เฮ้ยยาน้ำด้วย
ลอยเว้ยลอยเว้ย
ตรงนี้เราเราลองตรงนี้นะเราลองตรงนี้นะไม่ร้อน
โอ้
ว้าว
ยาน้ำเคยกินเลย
ลอยนะ
ป้าไม่เคยมาเหรอ
เราไม่เคยมาเราก็เคยมา
เอา
นู้นไปบ่อนู้นนู้นบ่อเล็กๆนี่ปะ
แล้วทำไมนางไม่มาล่ะ
ลอยนะ ครั้งแรกสุด
แล้วเราจะอันไหนอ่ะ
มาไปดิไปดิไปดูบ่อนู้นไปนี่เดินจับเชือกไป
เออ
นั่งไปนั่งก่อนไป
ร้อนนะตรงนั้นร้อน
นี่นี่
ร้อนด้วยอย่างว่าเอามือจุ่มไปดูดิ
ลองดูลองเออลองดูจะเอาลงนี้ไปลูกไป
ไม่ลงมากัน
ลอยละ
เอาหมวก
บรรยากาศน้ำตกร้อน คลองท่อมอำเภอกระบี่ครับ น้ำสวยงามมากน้ำใสลงมาจากข้างบนถ้าไหลลงมายาวเป็นบึง แล้วก็มีความสุขมากดูรูปผมดิ สบายเลยครับที่
มีแว่นไหม
ไม่ไม่มี ไม่เอาแว่นมาเสียดายนะ
ร้อนมาก
ลงมาเลยลงมาเลย
ร้อนมาก
เฮ้ยลอย
ลึกนะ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 
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกลงมาเลยไม่ลึกลงมาเลย
โดนโดนหินนะ
ไม่ลึก
ยินหินไม่คมหินไม่คม
ลงมาเลย
โอ้ ยร้อน
เย้สุดยอดไปเลย
ร้อนร้อนร้อน
ไม่เลยครับไม่ถอดแหวนนี่นะไม่เป็นไร
ลืมถอด accessory ไม่เป็นไรหรอก โอ้ถอดไม่ได้แล้วถอดวางตรงนั้นอันตราย
สุดยอดไปเลยครับสวยงามมาก อ๋อ
ลืมถอดที่รถ โอ้ร้อนนะลูกเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว
ร้อนป้าดาเหรอ
ไหน
โอ้นางงามเหรอวันนี้ก็มานางงาม
ว้าว ชุดนางงามเหรอตัวเอง
มาแก๊งอะไรอ่ะ มาดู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 มาแล้วลูกป้าดา
มาแจ้งนางงามด้วยเห็นไหม
ป้าดากับลุงจีน เฮ้ยเธอเธอเคยมาแล้วไหม
โอ้พาวีพีมาด้วย
เธอเคยมาแล้วไหม
เคยมายัง
มาไม่เคยมา
โอ้น้ำอุ่นร้อย
วิ่งผ่านอย่างเดียว
ร้อยเลยน้ำอุ่นร้อยกำลังดีเลย
ดีกว่าระนองใช่ไหม
เออพอดีพอๆกันแต่บรรยากาศสุดยอด
บรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ
บรรยากาศสุดยอดลุงจีนบอกบรรยากาศโอเค วู้ฮู้ โอ้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศน้ำตกร้อน ฮอตสตรีม พวกเรา เออป้าอ้อมบ๊ายบาย
เอาปะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
ปะ คุณจริงว่าร้อนร้อน
ร้อนอะไรแค่นี้ไม่ร้อน น้ำน้ำน้ำใสมากเลยมองจากข้างบนนี่น้ำใสยัง
อากาศร้อนมาเล่นน้ำร้อน
เออ
อย่าใส่ที่ครั้งละไม่อายมาว่าปวดจับเลย
ร้อนมากนะเดี๋ยว
ไม่มา มันมัน แต่ไอ้มันรู้ว่ามันไอ้
ป้าดากำลังป้าดากำลังทำใจครับ ป้าดากำลังทำใจอยู่ว่าจะลงดีไม่ลงดี
ไม่หรอกเพิ่งอาบน้ำมา
เออเพื่อนอาบน้ำมาเหรอ
แอนติโกมาจากบ้าน
เออไม่ไกลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ เออน้ำร้อนครับ น้ำร้อน น้ำตกร้อนจังหวัดกระบี่ครับอำเภอคลองท่อม เป็นอะไรที่สบายมากสวยงาม น้ำอาจจะกระเด็นเข้ากล้องหน่อยนะครับ
ว่าจะไปอ่างนี้หน่อย เขาบอกให้มาทำอุ้ยตรงนี้ร้อนนะ ตรงนี้ร้อนมากอ่ะ ร้อนมากตรงนี้ร้อนมากเลย
เป็นไงบ้าง
ร้อนอ่ะ เออสุดยอด สุดยอดของทอมสุดยอดสุดยอด
มือ thank you ตอนนี้พวกเรา
มันมีห้องน้ำมาไหม
แช่น้ำไปคนละหนึ่งชั่วโมงเต็ม คุ้มค่าตั๋วยี่สิบบาทมากเลยครับ
สามสิบบาท
เอาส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 ามสิบบาทไม่ใช่ยี่สิบบาทนะ
มีตั้งร้อนมีตั้งเย็นนะ
มีทั้งร้อนทั้งเย็นเลย
งูเขียวก็มีงูเขียว
งูเขียวก็มี
พันหนึ่งวันนั้นพี่สาวมันขายตั้งแต่แรกๆที่บ้านยังมีอีกยาวไหมล่ะ
งูเหลือมก็มี
นั่นระวังน้ำเต้ง
เป็นไงตัวเองไม่ได้แช่น้ำ
อ๋อเป็นรถแล้วเราก็ต้องเติมสั่งใหม่
ในงูเหลือมอยู่ไหนอ่ะ
น้ำตาม ต่างกำนี่เอาไปตำกันเบ็ดนี่เบาร้อย
งูเหลือมอยู่ที่แม่
สั่งมาไว้
ดูแม่ดิลายงูเหลือมเลย
ตรงไหน
แล้วผักเย้ยแล้วก็ว่าใกล้ที่ตามมากันเนี่ยก็ปล่อยเป็นโลนี่มันอยู่ที่ห้อง
นี่ใกล้ตั้งกันรวมรวมกันนั้นห้าสิบบาท
โอเคครับวันนี้มีความสุขมากๆบ๊ายบายโทษทีโทษทีโทษที
มาวันตั้ง